เบิ่งของข่อยมันคือถ่ายเองว่ะ
ก็
เอาจะ
เอ่อ ปูนห้าคิวนะ
หัวหล่อมันเออ หัวหล่อมันถ่ายเองดิ
ก็
ฮ่าฮ่าฮ่า
เหลือไม่พอนะครับไม่พอ นะก็ขาดประมาณอีกสองคิว
ฟังฟัง ฟังพ่อใหญ่พงเลย
หรือหนึ่งคิว
ช่างพง
ประมาณนี้แหละครับ
ฟังช่างพงกัน
ครับผมอันนี้ก็เดี๋ยวแม่มาต่อยจะเพิ่งไปนะครับผมมื้อนี้นะครับผมก็นะครับได้แม่มาต่อยคลิปให้นะครับผม
ก็ โอ้ย
นะครับ
ไปซื้ออันนั้น
นะเอา
ข่อยก็
อยู่ไหน
คอยว่าว่าเป็นเลยแม่
เลยได้ถึงสิบสามคลิปนะครับผมเนาะ
บัดแอซิดขึ้นคอยว่าว่าเป็นเลยพี่น้อง
อืม เออ
มันว่าสวนกันนะก็เลย
ครับ มื้อนี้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 เฮาเฮ็ดงานอยู่ของเทิงเนาะ
เออ
เออ
เอา
บัดนี้ข่อยก็ได้เมียเจ้าอะละถ่าย
อืม
ฮะ
คลิปให้
ว่า
ได้เมียเจ้าเฮ้ย
เออบอกให้มันอัน
โอ้บอกมันต่อเนื่องไงติ
บอกต่อเนื่องแน่เออ
โอ้ได้เมียเจ้าถ่ายคลิปให้เออ
เออเออ
แต่ว่าแต่ว่าจะ
ข่อยก็ได้เมียเจ้าอะละ
พยาชิตแต่ว่าจะ
ถ่ายคลิปให้
เจ้าข่อยก็ได้เมียเจ้าซอยถ่ายคลิป
แม่
โอ้ติเออข่อยก็ได้เมียเจ้าซอยถ่ายคลิปให้เอ
อืม เออ
อ
นี่เว้นวรรคไปโดนบ่
โอ้ยนะ
มันมันสิผ่านคือกันได้เนาะ
ฮะ
มันสิผ่านคือกันได้เนาะ
เออ
ในฐานะที่ฉันเป็น
พูดแบบนี้น่าจะมีวางมวย
เนาะ
มัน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 เป็นลักษณะคล้ายๆกันเด้กับที่เขามีประเด็นดูซุมือนี่ไหม
เออ
ว่าอะไรว่าฉันจะใส่สูทหนีเมื่ออ้วน
แมน
โอ้
บอก
โอ้ยนะ
นะครับ มื้อนี้นะครับ
ก่อให้
การเฮ็ดงานอยู่เบิดมือตั้งแต่เช้าตั้งแต่มานะครับผม
เออเอาเอาบอก
ก็ได้แม่มาต่อยเนาะ
เออ
อ่าได้แม่มาต่อย
แม่มาต่อยเปลี่ยนไป
ได้แม่มาต่อยอีกแล้ว
<laughs>
ได้แม่มาต่อยช่วยถ่ายคลิปให้นะครับผมก็ขอบคุณแม่มาต่อยนะครับผม
เออ เออ
ส่วนข่อยกับสร้างพงกับพุ่นละออยอยตากแดดแมบแมบอยู่ข้างเทิงนะครับผม
เฮ็ดเวียกครับพี่น้อง เฮ็ดเวียกเฮ็ดเวียกเฮ็ดเวียกเบิดมือครับพี่น้องเอ้ย
เนาะ โอ้สาธุเงินนี่ก็
ตากแดดจนหน้าดำหน้าแดงเบิดครับพี่น้องเนาะ
อืม อืม
กา ส่วนที่สา ส่วนที่สี่กับส่วนที่ห้านะก็เลย
เรียบร้อยแล้ว
ตัดเหล็กออกแล้วครับตอนนี้
อืม
ตัดเหล็กออก
ไม่ใช่แล้วแล้ว แล้วเราตื่นนะ
เนาะ
อีหยัง
เสื้อ
ว่า
เจ้าอะนะ
โอ้
มันอิสลามได้ฮะนะ
ยแม่นหยังบัดที่นี่
โอ้เบิงเบิงเบิงโอ้
โอ้
การแต่งตัวแม่มาต่อย
เบิงการแต่งตัวแม่มาต่อยด้วยครับ
พี่น้อง ไปแล้วไปแล้ว
โอ้ยข่อยว่าสิ
เจ้าเป็นหยังเจ้าแม่
สลามนะครับ
อีหยังอ่ะ
เฮ็ดหยังแม่นี่
เอ้าหันหน้ามากัน
คืออันอิสลามคืออันนะ
เออคือคือทางทางอิสลามเบิ่นเบิ่นแต่งอะนะมานี่มานี่มานี่
อืม
โอ้เบิงเบิงโอ้
ก่อเพิ่นให้ไหม
โอ้อีหยัง
มาแต่ใต้บ่
อีหยังเล่าฮะ
ถามเราดูเรามาแต่ใต้บ่
นะพี่น้อง
จะมาแต่ไต้บ่
ถ้าเราถ้าเราก้มมันคือคือ
เห็นบ่
เออ
ทางพุ่นทางพุ่นทางพุ่นพี่น้องทางพุ่นทางบุเห็นบ่
ครับโอ้เพิ่นก็ตัดเหล็กออกกันเด้เนาะ
ตัดได้ออกได้พี่น้องเห็นบ่
โอ้เอาโค้งเหล็กออกเลยสวยงามเด้ไปเฮาไปเบิ่งไกลๆเฮา
ไปเบิ่งไปเบิ่งเคอๆพี่น้อง
อืม ไปเบิ่งเคอๆนะครับผม
เคอไปเบิ่งเคอ
นี่ครับผมโอ้บรรยากาศสวยงามครับครับผมเนาะบรรยากาศยามแลงนะครับผมเฮาไปกวนพ่อใหญ่พ่นไปเฮา
เขาก็เฮ็ด
อืม
เฮ็ดอยู่นี่แหละครับพี่น้องเอ้ยนะ
เบิดมือจนเมื่อยเอแหละ
เดี๋ยวมื้ออื่นนะครับ
ด้วยกันนะครับ
หรือว่ามื้อนี้เนาะมื้อนี้
มื้อนี้
ตอน ค่ำๆก็สิเดินทางกลับ
โอ้ขอยบ่ไปน้ำดอกข่อยเมื่อย
นะครับเนาะบ้านกกตูมนะครับเนาะ
ข่อยบ่ไปน้ำดอกข่อยเมื่อย
มื้ออื่นเนาะก็สิเฮ็ดอ่า
เท่
เทปูน
ลงครัว
ลงครัวบ้านกกตูมนะครับเนาะ
โอ้
ตอนแรกก็ว่าสิกลับอุดรนะเฮ็ดไปเฮ็ดมาเออมันบ่คือนะครับเนาะ
อื
อ่าเท
ม อืม
เทปูนห้องครัวบ้านเจ้าของกับบ่อยู่นะครับเนาะก็
อืม อืม
ถือโอกาสนะ
อืม
เออมากระเทือนแล้วไปไปกกตูมดีกว่า
อืม อืม
นะครับยันเขาบอกให้เนาะ
อืม
อืมโดยเฉพาะแอซิดสิบอกให้
อืม <laughs> มันแหน่อยู่แล้ว <laughs> มันแหน่อยู่แล้ว
เฮ็ดเวียกบ้านเจ้าของกับ
เอาพร้อม พร้อมอ่ะพร้อม
นี่เห็นบ่พี่น้อง
พร้อม พร้อมชนอ่ะ
ถ้าเอาออกมันก็งามเลยเลยพี่น้องเลย
โอ้ เอาออกก็งามดิพูดอ่ะ
มันไม่มีหยังค้ำหรอกครับเนาะ
อืม
ก็สวยก็งาม
อืม แค่ยังครับมาครับ โอ้ทำความสะอาดป่ะครับ เป็นเฮ็ดอย่างน้อเนาะ เฮ็ดอย่างน้อเนาะคุยกับข่อยแน่
ตาใหญ่เนาะเขาบอกเขาถามเขาบ่ถาม
ทาใหญ่เนาะคุยน้ำกับบ่คุยน้ำแหม
เขาคุยน้ำเฮาแม่นนี่แหม่
<laughs> งานสิแล้วงานสิแล้วทาใหญ่เด้
งานสีเดียวเฮ็ด
เอองานสิแล้วทาใหญ่เด้
เออ
เออ
อืม
เออ
เบิ่งแหน่พี่น้องข่อยมาเอ่อ
งานแล้วๆก็บ๊ายบายติ
ผมมาแต่เช้าครับพี่น้องแกะแบบเอาแบบคุยกับลูกน้องข่อยเด้
เออ อุ้ยอุ้ย มึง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 เออเอามึงมึง
แกะกับแกะ กับแอนไนเด้
มึง
เอาแบบกับเขาแบบกับแอนไนเด้
มึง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 เฮ้ยมานี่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 
คุยกับบ่อย แอนไนพร้อมเด้
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง
ผู้แม่ผู้แม่ จะเบิ่งก้อนเมฆเป็นสีเบิ่งดูพุ่นน่ะ
อุ้ย อุ้ยก้อนเมฆงามแท้
เออพุ่นน่ะ
โอ้
เอ้าก็เป็น
เออ
เมนตี
แท็กซี่
เอองามบ่
นั่นแหละ ก้อนเมฆงามแท้ เอฟ ซี
โอ้
โอ้
ผู้ใดจะเป้าเล็กออกนี่นะ
โอ้
ไหนครับ
ฮะ
เอาเอาเอา
พี่ชัย เออข่อยพัฒนาต่อเป้าเล็กนะมันฟู่
เอาเอา เอา
สวยแม่นบ่
ฟู่ อืม
งามบ่ลุง
มันฟู่ฟู่ข่อยย่าน
โอ้ยสวย
อืม
อืม
มากเลย ก้อนเมฆสวยงามมากเลย
ประตูก่อนเมฆหยังตั้งตั้งตึงครึ่งขึ้นมาสิ
ลุงลุงลุง งามขนาดเลยลุงนั่น
เออ
โอ้ยดูนะเอฟ
นี่
ซี
งามได้พี่น้องงามได้
แล้ว
เห็นบ่งามบ่พี่น้องนะ อืม
นี่นะ เอฟ ซี นะโอ้โหเกิดเกิดนะคะมหัศจรรย์เกิด
อืม <laughs> ตากยาตั้งแต่เลยไว้เพื่อสิถ่ายรูปเด้อเออ
เห็นบ่พี่น้อง
เออนับออกได้ไหมอำนวยความสะดวกเขาจะถ่ายคลิปได้ไหม
เอาเอาเล็กเอายังออกกา
เออ
ชิด
เฮ้
สวยงามนะครับพี่น้องเนาะ
เบาไผ่
เว้าผู้ละผู้เด็ก
อ๋อ
ขาวเขียวอยู่ข้างเทิงผู้ละ
เห็นบ่ เบิ่งความหนาของปูนพี่น้องโอ้ยบ่อยากบ่อยากพากเลยครับ
อืม
แป้งนะครับผม
โอ้สุดยอดนะ
งามเนาะ
อืม
อืม
อุบัติอุบายนะครับเนาะ
เบิ่งก่อนนะครับผม
อืม
อืม
อย่าเว้าส่อเสียดไรบักภาคบักภาค บ่อยากภาคหรือเป็นอย่างเดียวนี่
บ่อยากพาก
โอ้
มันคือส่อเสียดเลยนะ
โอ้เออไม่อยากจะบรรยาย
แต่อันนี้แหม่เมื่อกี้เมื่อกี้นี่แหม่ข่อยก็ว่าข่อยก็ข่อยก็เว้าว่าอีหยังก่อข่อยก็ได้แม่มาต่อยนี่ละว่าซั่นว่า
อืม
เออ
เออ บางยาเกือบเอ่อวางมวยกับอาทิตย์ไหน
นี่ครับผมเท่เรียบร้อยนะ เออ
ว่าบัดข่อยก็ได้แม่มาต่อยนี่ละนะ
เอา
เออ
อันใดอันน่ะ
ห่วย ผมก็เลยงงเลย
โจ้แท้
ซอยถ่ายคลิปข่อยยังว่าบ่ต่อเนื่องนะ
อ่า ว่าบ่ต่อเนื่องมาเนี่ย
เออ
ทิมเว้นวักอีก
ข่อยกันลุกขึ้นอีหยังก็คือ
คอยก็ได้เมียเจ้านี่แหละ
อ๋อจะบอกข้าๆเบิ่งหน้า
อืม
ตอนแรกตอนแรกว่าได้ว่าแม่มาต่อยเด้ข่อยก็ได้เมียเจ้านี่ละสร้างพงว่าซั่นว่าข่อยก็ว่านั่นแหละ <laughs> ซอยถ่ายคลิปซอยถ่ายคลิป
เพิ่นซอยถ่ายคลิปเด้อพี่น้องบ่แม่นอย่าง
ข่อยเว้นวรรคกันนะ
เออเว้นวรรค
อื่น
ข่อยเว้นวรรค
โพดนะ
จ้า
บ่ถึก
เออ
วักห่างก็ดอก
<laughs>
เห็นบ่พี่น้องบัดนี้
ก็เรียกว่าวันนี้นะคะร่วมมือร่วมแรงร่วมใจกันนะเอฟ
ผมก็สิมาถ่ายให้พี่น้องเบิ่งเด้บัดนี้มันงามเด้พี่น้องเนาะ
ซีเนาะ นะคะ โถเอาออกมาแล้ว
เออเอาเล็กเอาหยังออกกาสวยงามนะครับเนาะ
สวยงามนะเอาเหล็กออกแล้ว เมฆก็สวยงามจริงๆเลย
เป็นจังไดเป็นจังไดพี่น้องนะครับ
เอฟซีเนาะ นะ
อ่าเห็นแล้วก็คอมเมนต์มาติชมกัน โอ้
อะไรลุงอะไรลุง
อุทัยทีวี
โอ้ย ลุงเจออะไร เอฟ ซี ลุงเจออะไร
มาให้หวย
โอ้ย
เส
ช่างพงเมียช่างพงเปลี่ยนไป
เอาเอา ไปใหม่มาใหม่แล้วเร็ว
เมียช่างพงเปลี่ยน่ไป
แม บัด
เร็ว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 
แม่มาต่อยเปลี่ยนไป
ใส่ใส่ได้ไปน้องนะ
ลุงลุงมาแล้วนางอุทัยเทวี
ไม่ใช่วันพระนี่ นางอุทัยเทวีเพิ่นน่ะ
แม่มาต่อย แม่มาต่อย
ฮะ
เป็นอะไรเปลี่ยนไปขนาดนี้
ตาสวดเลยเนาะ
เออ
คอยนึกว่าแต่ผู้ใดมา
เอาแม่หัวนี่
อุ้ยคอยตกใจ
นะ
ไม่พี่พี่กอเขาให้ตั้งแต่วันนั้น
หมดเลย อุ้ย อุ้ยคอยย่านคอยเห็นลายนี้ละคอยย่าน
จับปีนดูจับปีนดู
จะปีนจะปีนไปเจ้า
มันลายอะไรนะ มันเหมือนงู
ลายงูเหลือม
ลายงู
อืมหมดละตู้
เมียเจ้าติฮะ
อุ้ยอุทัยเทวี เอาเอา
นี่ยัง โอ้ยเขาทายตะโดนแล้วเจ้าหัวตะมาเห็นน้ำเขาติโอ้ย ไม่ใช่สมอนเขาจะเห็นก้อนเมฆตะโดนแล้วนะ เราหัวตะมา
นี่นะครับพี่น้อง
อุทัยเทวีมาเยี่ยมเยียนองค์ปู่ นะ เอฟ ซี ลูกโดดไปแล้ว
หนาตึบครับพี่น้องหนาตึบ
จากเส้นนะลุงครับผม
ตัวเลข
ไหน
เทพปูนจากเส้นครับผม
เลยเด้องวดนี้เด้อมีนางอุทัย
อันนี้บอก
ครับผม
เทวี
ว่าอย่าถามเส้นน่ะว่าจะฟุดดีกว่า
<laughs> โอ้
สุดยอดนะฮะความหนานะครับพี่น้อง
หนาคัก
โอ้ความหนาสิ
เนาะ โอเคครับที่นี่กา
อันนี้เป็นเนื้อปูนทั้งเบิดเลยนี่เนาะเนื้อปูนทั้งเบิด
ประมาณนี้นะครับเนาะ
ประมาณไหนเนาะ
นี่ล่ะ
แพ็ค
อุ้ยเดี๋ยวดูมุมนี้ดูมุมนี้
ซีแพคทั้งเบิดเลย
เอฟ ซี ดูมุมนี้นะ เอฟ ซี
สวยมากเลย
ก็เหลือบัดนี้ขั้นตอนต่อไปก็ เป็นการต่อนะครับผม อ่า ต่อสรีระองค์ปู่นะครับผมเนาะต่อไปเนาะ
วิศวกรโฟร์แมนคนงาน
ก็เดี๋ยวผมสิมาดูแลสร้างเพิ่น
เดี๋ยวเดี๋ยว
อีกเที่ยหนึ่ง
ที่เทข้างล่างพื้นฐานอะไรนี่เรียบร้อยหมดแล้วใช่ไหมคะ
ยังครับผม
ยังเหรอ
ยังยังยังอีกนิดนึงอีกนิดนึง
อีกนิดนึงแล้วต่อไปก็เป็นอะไรนะคะ
อีกนิดนึง ฮะ
ต่อไปก็จะทำอะไรต่อ
เอ่อเชื่อมต่อสรีระองค์ปู่ครับผมนะ
ก็เป็นอันว่าเสร็จ
เดี๋ยว เออเดี๋ยวช่างเขาว่างเมื่อไหร่ก็พร้อมเมื่อไหร่เข้ามาได้เลยครับผม
อ๋ออันนี้ อันนี้เราให้ช่างทำ
ตอนนี้ตอนนี้สามารถต่อได้แล้วครับ
ไม่เราให้ช่าง
ช่างมืออาชีพครับผมช่างนั่นแหละที่ทำ
โอเค โอเค
องค์ปู่จำลองนั่นแหละ
โอเค
ผมก็จะมาดูแลไง
อ๋อ โอ้ ลืมไปเลย อ๋อ เมื่อกี้กะจะออกไปลืมลืมแต่ประโยคนี้ที่เขาจะพูดตอนท้ายนี่แหละว่า จะมาคุมงานนะมีอยู่แค่นี้แหละ
โอ้นี่ครับเป็นเลขแปดคือเก่านะครับ infinity นะครับผมท้ายองค์ปู่นะครับ
in infinity แปลว่าอะไรนะ
เอ่อไม่มีที่สิ้นสุดนะครับผม
โอ้โหสุดยอดเก่งจังเลยนะ
นี่ครับผม นี่ครับผม
พี่คิดว่า innocent
ฮะ
innocent แปลว่าอะไรนะ
โอ้และยิงจ๋า
อะไรสา
ไร้สาระเหรอ
ไร ไรเดียงสา
นึกว่าไร้สาระโอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ฝากไว้เพียงแค่นี้นะครับผมงานมื้อนี้ครับผมเข้ากับโอ้ดีใจนะครับผมเฮ็ดเรียบร้อยนะครับผมสวัสดีครับ